โอ้โฮบรรยากาศมีคนมาร่วมฉลองเฉลิมฉลองเยอะมาก
ครึกครื้นมากๆ เพราะว่ามีศิลปินดาราหลายท่านมากๆ แล้วก็แบบมีแฟนๆ จากหลายๆด้อม
ใช่ค่ะ
คนเยอะมากๆ เต็มห้าง
ดีใจ
เราได้เลิกเดินแบบด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เออเราได้เริ่มเดินพรมแดงด้วยค่ะก็รู้สึกดีใจที่
เดิน
เป็นพรม
ปีนี้ใช่ได้มาร่วมยินดีกับพารากอนค่ะ
ใช่
แล้วออมเป็นไงบ้างได้เดินพรมด้วยเดินพรมแดง
ก็ดีค่ะ แฟนๆ ก็อยู่คอยให้กำลังใจ
อ่า วันนี้แฟนๆมารอเยอะมากเลยบ่รรยากาศแบบว่าไอ้นี่มากแตกแตนมากวันนี้
ใช แน่นเลย ท่วมเลยค่ะ
อ่า
ดีใจค่ะดีใจแล้วก็อยากให้ทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัยไปถึงทางอะไรอย่างเงี้ยใช่ห่วงเรื่องเขาจะแบบเบียดกันอะไรอย่างงี้มากกว่าใช่แต่ทุกคนก็คอยให้กำลังใจเราดีมากๆดีใจมากๆ
ใช
การได้มาร่วมงานวันนี้คือวันนี้เขาครบ19
่
ปีแล้วเราอยากอวยพรหรืออยากบอกอะไรกับสยามพารากอนไหมคะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับสยามพารากอนนะคะครบรอบ 19 ปีแล้วเป็นแลนด์มาร์คให้กับคนไทยมา 19 ปีแล้วก็ขอให้กิจการดียิ่งๆขึ้นไปนะคะยินดีด้วยค่ะ
ใช่ค่ะก่อนอื่นเลยก็ขอยินดีด้วยนะคะกับสยามพารากอนแล้วก็อยากให้เป็นที่ที่ คนนึกถึงเสมอแบบนี้ตลอดไปนานๆเลยคือแบบนึกถึงห้างไหนห้างพารากอนอย่างงี
อา
้
เป็นแหล่งที่เราชอบไหมสาวๆมาเดินช้อปปิ้งมาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ถ้ามีโอกาสก็จะมาเดินเพราะว่ามีค่อนข้างที่จะครบใช่ค่ะ
เขาเป็นแบบละเขามีแบบสินค้า luxury เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ใช่
มีอาหารเยอะมันตอบโจทย์ในหลายๆอย่างก็
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะชอบ
ค่ะ
อ่า
ก็มาเดินบ่อย
โอเคมาถามความปังของเราบ้างเพิ่งได้รับรางวัลมา
โอ้
วาย
ท่วมๆเลย
วาย
ค่ะก็ดีใจมากๆที่ได้รับรางวัลน่ะค่ะ
พูดดังๆเลยไม่ได้ยิน
ได้ไหมคะพอได้ไหมคะ
ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะคะ
รางวัล
ต่อเนื่องค่ะได้รับรางวัล
อ๋อได้ยินไหมคะ
ได้ยิน
โอเค ก็รู้สึกดีใจดีใจมากค่ะโดยเฉพาะรางวัลที่หลิงได้มาเป็นรางวัลที่แฟนๆช่วยโหวตก็อยากจะขอบคุณแฟนๆแล้วก็ต้องขอบคุณช่อง3นะคะขอบคุณพี่ดิวด้วยคือรู้สึกขอบคุณทุกคนที่คอย support หลิงออมเลยเพราะว่าตั้งแต่ซีรีส์ใจซ่อนรัก on air จนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่เคยขาดกำลังใจจากแฟนๆเลยแล้วก็คนรอบข้างด้วยก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็โชคดีมากที่ได้อยู่ตรงนี้ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างคือกระแสไม่เคยแผ่วเลยทั้งๆที่ละครจบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะซีรีส์จบไปแล้ว
ค่ะก็ดีใจค่ะดีใจแล้วก็ต้องขอบคุณ สำหรับทุกแรงโหวตด้วย ไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่เป็นคะแนนโหวตหรือว่าคะแนนจากกรรมการอะไรอย่างงี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ช่วยผลักดันเราแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้โอกาสเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจดีใจแล้วก็พวกเราก็จะพยายามพัฒนาฝีมือแล้วก็ผลิตผลงานคุณภาพออกมาให้ทุกคนได้รับชมอีกเรื่อยๆค่ะ
แรงนำ
นักแสดงนำ Girl Love ใช่ไหม อ๋อค่ะใช่ใช่ได้ก็ดีใจดีใจคนบอกว่าเราเล่นเก่งเล่นดีก็โอเคดีใจเลยค่ะก็เป็นแรงอีกหนึ่งแรงผลักดันดีกว่าแล้วก็แบบเป็นอีกหนึ่งแรงใจที่จะทำให้เราแสดงละครแล้วก็ฝึกพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆ
พอเราได้รางวัลนี้คุณแม่ว่าไงบ้างคะกับการแสดงของเรา
คือด้วยความที่แม่อยู่ด้วยในทุกขั้นตอนแม่เขาก็ไม่ได้ว้าวอะไรอยู่แล้วเพราะว่าบ้านเราไม่ได้ว้าวในสถานการณ์ไหนอยู่แล้ว
จริงเหรอแต่ว่าแม่ก็ดูดีใจแม่ก็ดูดีใจ
แต่แม่ก็ดีใจใช่แม่ดีใจอยู่แล้วแต่ก็คือแบบยินดีด้วยนะลูกอะไรอย่างงี้ปกติใช่
คุณแม่ภูมิใจไหมออม
ใจก็แบบเขาก็เห็นลูกส่งลูกเรียนเองอะไรอย่างงี้คือแบบ
เออ
เอ้
การันตีทุกการัน
แล้ว
ย
เตอร์เนาะ
อะไรนะ
การันตีทุกการันเตอร์
การันตีดูการันเตอร์
เออ
ใช
หลิงงง่
งงเหมือนกันอันนี้ยังไม่ทันแต่พูดไปก่อน อันนี้ก็ยังไม่ทันเหมือนกันแต่พูดไปก่อน
อ่า
ใช่ก็นั่นแหละค่ะใช่เขาก็ภูมิใจที่แบบเรามีผลงานออกมา
หลิงได้
อ่ะ
ส่วนหลิงได้ เจ้าเสน่ห์รางวัล
เจ้าเสน่ ห์
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
คือคิดไม่
ค่ะ
ดีใจไหม
ออกแล้วว่าถ้าไม่ใช่หลิงจะเป็นใครนะ
เอ๊ะ
เฮ้ย การันตี
ยังไงบ้าง
อวยไปหนึ่งอวยไป
ไม่
สาว AI สาวมาก
หนึ่ง
ไม่คือจริงๆแต่ละคนมีเสน่ห์เป็นของตัวเองแค่แบบคือเราโชคดีมากๆที่มีแฟนๆคอย support คอยชื่นชอบเราก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่แบบร่วมโหวตให้เรานี่ก็เสน่ห์เขาก็มีเสน่ห์ของเขาทุกคนมีเสน่ห์ของตัวเองค่ะแต่ว่าก็ดีใจถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่เขาเรียกว่าเตือนใจเราแล้วกัน
อ่า
ที่แบบว่าไม่อยากทำให้แฟนๆผิดหวังก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
ๆ
อ่า
ไม่หยุด
เป็นรางวัลที่เตือนใจเราให้สวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
ใช่
อ่า
อย่าหยุดสวยอย่าหยุดสวย
เออ
เพราะเป็นหลิงหลิงอย่าหยุดสวย
อ่า
ใช่ไหมคะ
ก็ดูแลตัวเองเรื่อยๆในด้านต่างๆแล้วกันค่ะ
นี่เมื่อกี้ออมการันตีว่าถ้าไม่ใช่หลิงห
ใช่ค่ะ
เออ
ลิงไม่แบบมันไม่ได้มันต้องเป็นหลิงหลิงอะไรเงี้ยแสดงว่าเราแบบเสน่ห์เรานี่คือมัดใจออมเลยใช่ไหม
เออเรา เออมันยังไงนะ
เออ
พอจะมัดใจเธอได้ไหมคะ
โอ้
ผมยาววันนี้
ย ผมฉันก็ยาวนะคะ
เออ
พอจะมัดใจเธอได้หรือ
อุ๊ย ยังมัดใจไม่ได้เลยเหรอ
อย่ามัดใจก็ต้องดูกันอีกทีว่าผมจะยาวพอหรือเปล่า
เออต้องยาวขนาดไหนคะถึงจะมัดใจได้
ตะตุ่มค่ะ
ก็อาจจะอีกหลายปี
อ่า
ถ้าติด
ออมคิดว่าหลิงหลิงมีเสน่ห์ตรงไหนที่แบบออมยังหลงรักเลย
เออ
ทุกตรงค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
เอออุ๊ย
ทุกตรงไม่ว่าจะเป็นหน้าตาหรือ นิสัยเจเจก็สามารถเสกความเสน่ห์แรงให้เราได้อย่าง
เออ อะไรที่เป็นเขาคือเราหลงหมดเลย
ถูกค่ะคือสวยมากคือแบบไอดอลมากๆใช่
อ่า
พอแล้วโอยเกิน
จับพี่หลิงหน่อยพี่หลิงลอยแล้ว
ลอย
ล่ะ
ลอยละ
เสน่ห์ของออมที่เราหลงรักคืออะไรอาหลิง
เออเสน่ห์เสน่ห์
ความน่ารักของน้องออมค่ะความน่ารักสดใสความเป็นตัวของตัวเองของน้องออมเลยคือความน่ารักของน้องออมค่ะ
เออ
ทีนี้เรื่องที่ถ่ายอยู่ได้ดูหรือยังลูกได้ดูทีเมื่อไหร่
กำลังจะถ่ายกำลังจะถ่ายค่ะ
ไม่ใช่
อ่าค่ะ
เพียงเธอ
ไม่นานเกินรอนะคะปีหน้าได้ดูแน่นอนค่ะ
แน่นอน ลุ้นไหมตื่นเต้นไหมเพราะเรื่องแรกเราก็แบบปังมากอะไรอย่างเงี้ยพอเรื่องที่สองแบบ
เปรี้ยงเลย
ก็จริงจริงๆก็แอบกดดันเพราะว่าอยากทำให้มันดีขึ้นแล้วก็
คนตั้งตารอแล้ว
เชื่อว่าแฟนๆก็ตั้งหน้าตั้งตารอด้วยก็เลยแบบอยากทำให้มันดีที่สุดก็เลยนั่นแหละ
อ่า
ไม่หรอ
อ๋อ เปล่าค่ะไม่มีอะไร
อ๋อเห็นส่ายหัวแบบไม่อยากดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคค่ะ
คุยก่อน ไม่ใช่ คนรอดูลูก
โอเคโอเคค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อยากทำให้ดีทั้งเราทั้งคู่อยากทำเรื่องเพียงเธอให้ดีค่ะ
ใช่ ใช่
ออมกดดันไหมเรื่องที่สองคนต้องคาดหวังแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยลูก
เออ
ก็ ไม่อยากใช้คำว่ากดดันอยากแบบคือตัวเรากดดันตัวเองดีกว่าว่าเราอยากทำออกมาให้ดีอยากให้คนเห็นความต่างอยากให้มันสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกเราก็พยายามกันเต็มที่เวิร์กช็อปอย่างเต็มที่เลยใช่
มันจะหวานกว่าเดิมไหมคะเรื่องที่สอง
อ๋อไม่ได้บอกไม่ได้หรอกนะคะ
เออไม่หลุดเลย
อ่ะรอดูใช่ไหมรอดู
ไม่หลุดเลยบอกเลยภาคที่แล้วหลุดไปเยอะแล้วภาคนี้เราจะไม่หลุด
โอเค
ขออีกนิดนึงเห็นว่าไปขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่กัฟ
อ๋อ
เป็นยังไงบ้าง
เออ
คุณเก้าคณาวุฒิอะเหรอคะ
อ่า
คุณกราฟ
Lost in Gulf Space ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ไปร่วมมาไปเป็น guest หนึ่งใน guest ของพี่กราฟอะไรอย่างเงี้ยดีใจ นะทำงานด้วยกันมาหลายปีก็เพิ่งได้ร่วมงานกันอีกรอบหนึ่ง
เห็นว่าเต้นสะบัดเลยนะ
นิดหน่อย
นั่นนิดหน่อยเหรอ
อะไรอย่างงี้เชอลงเชอหลัง
ไม่นิดแล้ว ก็เยอะอยู่
อะไรนะ
<laughs>
ก็เยอะอยู่
ก็เยอะอยู่
เป็นไงบ้าง
ค่ะ
สุดท้ายให้ทั้งสองคนเนาะ
เอออวยพรปีใหม่หน่อย
อวยพรปีใหม่ล่วงหน้าละกันอวยพรปีใหม่ล่วงหน้าลูก
อวยพรปีใหม่นะคะก็ Happy New Year ค่ะทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกคนค่ะร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะก็ Happy New Year เช่นกันค่ะขอคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะคุ้มครองให้ทุกคนปลอดภัยนะคะกลับบ้านแล้วก็เที่ยวปีใหม่อย่างมีความสุขเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนกันนะ
เขาดาวเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะสามารถเจอเราได้นะคะ
เออ
อินเสิร์ตเดี๋ยวนะคะโอเคอินเสิร์ต
ค่ะ